สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะว่าวันนี้ทำไมเราจะต้องทำประกันรถนะคะ ประกันรถตอนนี้รถบอกได้เลยว่าเป็นปัจจัยที่ห้าสำหรับทุกคนจริงๆเลยนะคะ ประกันก็คือการรับรองนั่นเองนะคะ รถเรานะคะทำทุกคนทุกบ้านคือมีรถกันหมดเลยนะคะ เพราะวันนี้ในการทำงานไม่ว่าเราจะไปทำงานไปเที่ยวหรือพาคนไปในครอบครัวอะไรเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้รถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกคนในครอบครัว ของเราเองถูกไหมคะ เราซื้อรถมาในราคาแพงมากเลยค่ะนะคะ ทุกคนเมื่อเราซื้อรถมาในราคาแพงแล้ว ทุกคนก็รักรถของตัวเองนะคะ ไม่อยากที่จะให้ใครมาเฉี่ยวชนหรือทำอะไรกับรถของเราโอเคไหมคะ แต่วันนี้นะคะบอกได้เลยว่า รถเรายิ่งราคาสูง ถ้ารถไม่มีประกันนะคะ ถ้าบังเอิญวันหนึ่งนะคะ เราขับรถไปทำงานนะคะ เกิดรถไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางไปเฉี่ยวชนกับคนอื่น หรือไปชนต้นไม้หรือถนนลื่น รถพลิกคว่ำในระหว่างทางในการเดินทางนั่นเองนะคะ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับรถของเรารถหรูของเรารถสวยๆราคาแพงของเรานะคะ ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ไม่ว่าเราจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทรถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกถนนข้างทางหรือไปชนต้นไม้ เนื่องจากฝนตกถนนลื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถ ค่าเสียเวลา ค่ารักษาพยาบาล ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมา หรือเราบอกว่า เอ้ย วันนี้ฉันไม่ประมาทหรอก ไม่ต้องทำประกันก็ได้ เราไม่ประมาทจริงค่ะ แต่เพื่อนล่ะคะ มาประมาทรถของเรา มาชนรถของเรากระทันหันหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรถของเราได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นที่พี่อาดาบอกแต่แรกว่าวันนี้รถหรูของเรารถราคาแพงของเรานั้น เราจะต้องมีประกันนะคะ มีประกันนะคะ เพื่ออะไรคะ ประกันเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จะมีคนหนึ่งเขาเรียกว่าผู้ ผู้รับประกันภัยก็คือบริษัทนั่นเองที่เข้ามารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย กับรถของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสละเงินก้อนเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยเนี่ยแต่เวลาเกิดเหตุขึ้นมาค่าใช้จ่ายเป็นหลายๆแสนตรงนี้มันจะคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะบ่นว่าโอ๊ยประกันชั้นหนึ่งเหรอมันแพงมากเลย มันหมื่นขึ้นมันเกือบสองหมื่นเสียดายตังค์ทุกคนจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บ เงินที่เราจากที่เราว่าประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ กับเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นแล้วเราต้องไปซ่อมรถเป็น หนึ่งแสน สองแสนเหล่านี้นะคะ เกิดรถเราสูญหายขึ้นมา รถเรายังผ่อนอยู่ โอ้ยความเดือดร้อนเยอะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ โดยการที่เราต้องมาทำประกันรถของเราภาคสมัครใจก็คือเราตั้งใจดูแลรถของเราให้ดีนะคะ ทีนี้บางคนก็บ่นว่ามันแพงแล้ววันนี้พี่ดาอยากจะแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะทำประกันรถของตัวเอง ดูแลรถของตัวเอง แล้วก็ได้ส่งเบี้ยประกันในราคาต้นทุนนะคะ มีที่เดียวคือที่บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะคะ ก็คือถ้าใครก็ตามนะคะ ต้องการทำประกันรถแล้วก็ส่งในราคาต้นทุนกับบริษัทเอง จะต้องมาเป็นสมาชิกของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะคะ ตรงนี้ แค่เราสมัครเป็นสมาชิกและสมัครฟรีด้วยนะคะ หลักฐานก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีบัตรสำเนาบัตรประชาชน สาม สามแผ่นนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านสามแผ่น สมุดธนาคารนะคะ แล้วก็รูปถ่ายสามรูปนะเซ็นสำเนาถูกต้องกรอกใบสมัครเรียบร้อย แล้วส่งไปที่บริษัท บริษัทออกโค้ดมาให้เรา ถ้าเราทำประกันของรถของเราเองนะ เราก็จะได้ส่งในราคาของตัวแทนเลยค่ะ คือราคาต้นทุน ซึ่งเราจะลดไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ พี่อาดารับสมัครเพื่อนๆนะคะ หรือใครที่สนใจ ให้ทำประกันรถของตัวเองในราคาต้นทุนก็ติดต่อพี่อาดามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด นะคะ พี่อาดายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ และอยากจะบอกว่าวันนี้ สุขภาพของรถอ่าสุขภาพของเรา สุขภาพเราดี สุขภาพของรถเราก็ดี มีทั้งพรบ มีทั้งประกันชั้นหนึ่งอ่าไปไหนสุขภาพรถสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง สุขภาพรถดีไปไหนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ค่ะ กับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ